สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีแม่ออกบองប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាครับ อยู่กับช่อง Aob Sanuan รถดั้มซิ่งกันอีกเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็พาไปดูหนองทอครับผม ไป ว่ามีน้ำหรือเปล่านะครับ พาไปดูที่ผมเคยมาตักน้ำตอนเด็กๆ นะครับ ไปดูกันว่ามันยังมีน้ำอยู่หรือเปล่านะครับผม นี่ก็ครับบรรยากาศหน้าหมู่บ้านครับผม ยามเย็นๆ นะครับนี่ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ พาไปดูหนองทอครับ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าหนองทอนะ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีน้ำไหมทุกคน <coughs> นี่ก็เริ่มไถเริ่มอะไรกันแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องชาวนานะครับ เตรียมทำนงทำนากันแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ไถรอบแรกไปแล้วนะ บรรยากาศช่วงเย็นๆ ครับผม เดี๋ยวพาไปดูหนองทอครับ ว่ามีน้ำเยอะไหม ไปดูกันเดี๋ยว ผมเคยมาดูแล้วสามสี่รอบแล้วนะครับ นี่ก็ไปดูอีกครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างครับนี่ นะครับ กับบรรยากาศทางเข้าหมู่บ้านครับผม นี่ครับ หนองทอ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีน้ำปะ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผม ใครอยากติดตามทาง TikTok ก็มีเหมือนกันนะครับ ไปดูกันได้นะครับผม นี่ครับ พาไปดูน้ำครับ <coughs> นี่ครับ หนองทอ หนองทอ นี่ครับ มีน้ำอยู่นี่ น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มีขวดมีอะไรด้วยนะทุกคน ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนช่วงนี้ก็มาตักน้ำแถวนี้แหละครับ นี่ครับ มาตักน้ำแถวหนองทอนี่แหละ เอาไปกินกันครับ สมัยนี้เขาใช้แบบปรุงประปากันหมดแล้วนะ นี่ครับ ใช้ประปงประปาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครมาตักเลย สมัยเด็กๆ ผมก็เคยมาตักแถวนี้ครับ เอาไปอาบ เอาไปซักเสื้อผงเสื้อผ้าครับผม รับจ้างตักด้วยครับ โอ่งละกี่บาทไม่รู้ โอ่งละ 10 บาทนะ สมัยแต่ก่อน ก็มาขนด้วยนะครับ นี่ครับ กับบรรยากาศหน้าหมู่บ้านครับผม ตอนนี้ก็วัวควายเข้าคอกไปละนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 18 นาฬิกา 12 นาทีครับผม กับบรรยากาศยามเย็นๆ นะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตหนองทอครับผม ตอนนี้ก็มีน้ำเยอะกว่าเก่าครับผม อัปเดตแค่นี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้นะครับ จุกะอะละอะไรครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม ไปแล้วครับ